สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระบัวรอบนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาว รุ่นแรกนะครับผม ปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ องค์นี้เนี่ยผมก็ไปทำการประกวดที่โรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับ เมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับก็ นะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับผม นี่คือกล่องของเขา เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูบัตรดูอะไรทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูกล่องก่อนนะครับเพราะว่ากล่ององค์นี้ไม่เหมือนองค์อื่นนะครับ สำหรับกล่ององค์นี้นะครับ อันนี้พระเดิมๆเขามาแบบนี้นะครับ แล้วผมก็องค์เนี้ย ผมเช่ามาเนี่ยน่าจะเกินห้าปีนะครับเกินแน่ๆนะครับผม เกินแน่ๆ โดยปกติแล้วกล่องจะใหญ่กว่านี้นะครับ หลวงปู่ทวดวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีนะครับ ด้านหลังนะครับเนี่ยองค์นี้นะครับนี่ ผมเช่านะครับ กลับมาจากทางมาเลเซียนะครับผมคนมาเลเซียนะครับ เนี่ยเขียน L ทวดนะครับก็คือหลวงพ่อทวด สองห้าสี่หนึ่ง W เนี่ยก็แปลว่าวัดนะครับทรายขาว หมายเลขประจำองค์พระนะครับสองหกห้า อันนี้อ่านว่าบัวรอบนะครับผมนวะ โค้ด นะครับกรรมการ นี่องค์นี้นะครับไปอยู่มาเลนะครับมาหลายปีมากนะครับแล้วก็ผมก็เช่ามาอยู่ที่ผมนะครับ หลายๆคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมผมก็เล่นพระนะครับ เช่ามาแล้วทำไมไม่ขายไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ผมถามถามว่าผมสามารถทำได้ไหมผมสามารถทำได้นะครับแต่ว่าผมที่มีพระเยอะแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆติดตามผมว่าทำไมพระผมมันมีลงมาเป็นพันองค์มันยังไม่หมดนะครับคือผมเป็นคนที่ สะสมนะครับแล้วก็ชอบหลวงปู่ทวด มากๆนะครับผม ผมก็ซื้อมาบางทีผมก็ เอามาส่องของผมผมเก็บของผมนะครับ ผมไม่ได้ว่าจะเป็นแบบที่แบบซื้อขายเต็มตัวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถามว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีแล้วผมถูกใจผมก็ซื้อนะครับ แต่ถามว่าถ้าองค์ไหน อยากได้นะครับแล้วผม แล้วผมดีผมลงขายนะครับ ผมก็ปล่อยนะครับผม แต่ว่าไม่ได้แบบว่าต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทุกวันอะไรอย่างนี้นะครับผมผมเป็นคนที่เรียกว่าเก็บพระนะครับแล้วก็ชอบพระอันนี้ก็รายงานให้ทราบนะครับ ว่าอันนี้เป็นแบบนี้นะครับกล่องสำหรับองค์นี้นะครับ จะได้ไปแบบนี้นะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูกันใบประกาศเพิ่งมาถึงนะครับ อันนี้เป็นใบประกาศแบบใหญ่นะครับผม งานกลางปีนะครับตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับขอมอบประกาศนียบัตรฉบับนี้ ให้ไว้เพื่อแสดงว่านะครับบัวรอบ ปีสองห้าสี่หนึ่งหลวงพ่อทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับกรรมสิทธิ์ของจ่าโทเฮนรี่นะครับได้รับรางวัลที่หนึ่ง ในงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมพุทธศักราชสองห้าหกเจ็ดนะครับณหอประชุมชุนหวันโรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นี่นะครับ ผมว่าใบใหญ่ก็ดีนะครับเห็นรูปพระชัดดีว่าตรงองค์ไหมจริงไหมนะครับ ในความรู้สึกผมนะครับ ก็เป็นใบแบบใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ บึบบับบึบบับนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเช่าพระนะครับ ไปเนี่ยก็จะได้ ใบประกาศนียบัตรนี้ไปด้วยนะครับผมมอบให้นะครับเพื่อเป็นเครื่องการันตีนะครับว่าพระเนี่ยแท้แน่นอนแล้วพระผมเนี่ยสวยด้วยนะครับ บัตรพระแท้อะไรเนี่ยผมไม่ไม่ได้ค่อยมีลงในช่องนะครับผมไม่ไปออก ไปออกบัตรพระแท้ให้เสียตังค์สี่ร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะผม มีพระเยอะนะครับ ถ้าสมมติว่าร้อยองค์เนี่ยผมเอาไปออกองค์ละห้าร้อยค่าออกก็ห้าหมื่นแล้วนะครับผมมาซื้อทองใส่ดีกว่าแล้วพระผมมีเป็นพันองค์ผมจะไปออกทำไมครับ แล้วที่สำคัญผมเองผมก็พอที่จะดูได้นะครับนิดหน่อยนะครับผม ก็เลยไม่ออกนะครับแต่ถ้าประกวดอย่างเงี้ย ถ้าได้ที่หนึ่งเนี่ยมันได้ มันก็เรียกว่ามีผลงานนะครับหนึ่งสองสามอะไรแบบเนี้ยแล้วเรา เราไปแข่งกับคนหมู่มากไม่ใช่แบบไปส่งองค์เดียวแค่เกแท้อะไรเงี้ยผมเฉยๆนะครับ อันนี้ก็นี่นะครับแบบนี้ไปเลยนะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งก็ให้รู้ไปเลยนะครับว่า เอ่อพระนี่แท้ไม่พอนะครับแล้วสวยจริงด้วยนะครับ อันนี้ก็เรื่องใบประกาศนียบัตรนี่ก็เดี๋ยวขอแยกวางไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆพี่จะได้ใบนี้ไปด้วย กล่องเราก็ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าองค์นี้เป็นยังไงนะครับ คราวนี้มากันที่พระนะครับเนี่ยกล่องในงานประกวดผมยังเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับเดือนนี้เดือนเก้าแล้ว รอต้องสามเดือนนะครับกว่าจะมาโอ้โห อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆพี่บางคนยังไม่เคยเห็นนะครับว่า เอ่ออะไรยังไงนะครับ ต่อสามศูนย์ก็คือโต๊ะสามศูนย์รอก็คือรายการที่หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดนะครับรหัสพระนี่อันนี้นี่รหัสพระคากล่องเลยนะครับ นี่นะครับศูนย์หกแปดห้าเจ็ด ศูนย์หกแปดห้าเจ็ด โอเคไหมครับกล่องนี้ผมให้ไปด้วยนะครับ เอาไปทุกกล่องที่ผมมีนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกัน รออยู่พักใหญ่ก็จะมานะครับ ที่หนึ่งนะครับโบแดงแสลงใจนี่ ปุ๊บไม่โดนนานเลยองค์นี้สามเดือนไม่ได้ส่องเลยนะครับ ฟืบ เดี๋ยวเรามาดูพระกัน แกะแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวล่นต้อง safe safe หน่อย องค์นี้แพงนะครับเป็นบัวรอบกรรมการ บัวรอบกรรมการนะครับสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น พระเนี่ยว่าหายากแล้วนะครับสวยหายากกว่านะครับ ก็เป็นพระเกรดแบบพรีเมียมนะครับ สวยแพงแรงจบแน่นอนพระผมนะครับ ถ้าไม่สวยผมก็ไม่ซื้อนะครับเอามาแล้วผมเก็บเองไม่ได้เพราะว่าผมเป็นคนที่ เรียกได้ว่าเก็บพระด้วยนะครับไม่ได้แบบปล่อยออกอย่างเดียวนะครับ นี่องค์นี้นะครับ ยาขัดแดงแบบพึบพับแดงแป๊ดพระสวยมาก ผมขออนุญาตเทียบขนาดกับ เตารีดปีสามเก้าก่อน พิมพ์ใหญ่นะครับเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นถึงขนาดของพระก่อนนะครับว่าเล็กใหญ่แค่ไหนอะไรยังไง นี่นะครับ ก็ขนาดกำลังแขวนเลยนะครับ บนรอบจันนองนะครับ ขออนุญาตพูดถึงพิมพ์พระก่อนนะครับ พิมพ์พระรุ่นนี้นะครับพิมพ์พระรุ่นนี้ ท่านอาจารย์นองนะครับได้นะครับ เรียกว่าวัดไซขาวนะครับได้ ทำการนะครับ ถอดพิมพ์นะครับผมถอดพิมพ์จากบัวรอบ รุ่นแรกวัดช้างให้นะครับปีพศสองห้าศูนย์แปดนะครับ นำมาสร้างเป็นพระรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้น ปีศูนย์แปดของวัดช้างให้กับบัวรอบปีสี่หนึ่งอาจารย์นองนั้นนะครับจะ มีขนาดเท่ากันเป๊ะๆนะครับแล้วก็เป็นพระรูปแบบเดียวกันเลยนะครับ จะมีเราจะเห็นรอยประกบพิมพ์นะครับ ต้องมีรอยนี้นะครับ มีรอยประกบพิมพ์ รอยประกบพิมพ์นะครับ บัวรอบเนื้อนวะปกติจะสร้าง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด องค์นะครับ องค์นี้ตอกกรรมการนะครับ สร้างทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ หมายเลข สองเก้าเก้า ผมก็เคยลงไปในช่องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ผมได้ขายไปให้พี่ชาวต่างชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาปิดไปนะครับ หมายเลข สองเก้าเก้า นี้ไปอยู่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนั้นค่าส่งเท่าไหร่ เก้าร้อยหกสิบ มั้งครับ ก็เป็นบัวรอบรุ่นแรกของท่านอาจารย์นองนะครับ ที่ท่านดำริสร้างขึ้นเองนะครับผมในปีพศ สองห้าสี่หนึ่งนะครับ ต่อจากรุ่นสร้างมณฑปนะครับผม รุ่นสร้างมณฑปเนี่ยมณฑปได้สร้างขึ้นแล้วแต่นะครับ ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ <coughs> อาจารย์นองก็เลยดำริให้สร้างบัวรอบนะครับ แล้วก็หล่อ เอ่อพระประธานนะครับผม ก็เลยสร้างบัวรอบรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อสร้าง มณฑปให้แล้วเสร็จนะครับผม ก็เจตนาในการสร้างดีมากนะครับ พิธีการหล่อนะครับ ก็หล่อเป็นนวะสูตรเดียวกับสายวัดสุทัศน์นะครับ หล่อ ที่กทมนะครับ วัดสุทัศน์ เนื้อนวะเป็นเนื้อนวะโลหะเต็มสูตรนะครับผม สูตรเดียวกับวัดสุทัศน์โดยใส่ ทองคำนะครับสี่สิบเก้าบาทเงินเก้ากิโลนะครับ แล้วก็แผ่นจานแผ่นยันจากเกจิคณาจารย์นะครับอีกสามร้อยฝาแผ่นนะครับผม แล้วก็ระหว่างที่เทพระเนี่ยนะครับ เทหล่อพระก็มีพิธีพราหมณ์นะครับนาคะเวทินเกจินั่งปกสี่ทิศนะครับ สุดยอดตั้งแต่พิธีการหล่อแล้วนะครับผม แล้วก็นำมานะครับ ปลุกเสกที่วัดไฟขาวนะครับอาจารย์นองปลุกเสกนะครับผม แล้วก็ เรียกว่าทั้งพิธีหล่อและพิธีปลุกเสกสุดยอดของพระ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับบัวรอบปีสี่หนึ่งเขาก็จะมีปีสามสี่ สามห้าด้วยนะครับแต่ว่าอันนั้นเป็นลูกศิษย์สร้างถวายนะครับ บัวรอบรุ่นแรกที่อาจารย์นองดำริสร้างขึ้นเองคือบัวรอบปีสี่หนึ่งนี้นะครับผม คือรุ่นนี้นะครับคือปีสี่หนึ่ง ที่กล่องนะครับถ้าเป็นกล่องแบบปกติเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นบัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นองเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องงงนะครับแต่ว่ากล่องอันนี้เป็นกล่องพิเศษหน่อยหนึ่งครับพอดีพาไปนอกประเทศนะครับ พิธีหล่อสุดยอดมวลสารสุดยอดนะครับ อันว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมครับ นี่ด้านล่างนะครับ เมื่อหล่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็ได้ทำการเจาะรูนะครับ แล้วนำผงว่านเก่ารุ่นแรกปีพศสองสี่เก้าเจ็ดเนี่ย บรรจุไว้ด้านในองค์พระนะครับ แล้วก็ปิด ลิ่มไปเลยนะครับผม เขย่าไม่ดังนะครับ เพราะว่าเป็นผงนะครับ ไม่ใช่กิ่ง เป็นว่านรุ่นแรกปีเก้าเจ็ดบรรจุด้านในนะครับ โค้ด มีการตอกเยอะมากนะครับ โค้ดหลวงพ่อทวด วัดช้างให้เถาะมหาพรหม โค้ดลายเซ็นอาจารย์นองนะครับ แล้วก็มีโค้ดคำว่ากรรมการ หมายเลขประจำองค์สองหกห้านะครับ แบบนี้นะครับ กรรมการบัวรอบกรรมการสร้างเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ น้อยมากนะครับผม น้อยมากๆ พระสวย ยาขัดแดงเต็มนะครับ องค์นี้นะครับ รับรองว่าเลี่ยมทองเนี่ย สุดๆจริงๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แล้วก็สบายใจได้ด้วย ผมไปประกวดมาโชว์ให้ดูแล้วนะครับ เนื้อเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆต้องจำให้ดีเลยนะครับ ล่าสุดพี่มงคลก็เช่าไปนะครับ <coughs> เป็นแบบไม่ต่อกรรมการนะครับ แต่ก็ สวยใช้ได้เลยนะครับ ตรงนั้น เนี่ยพระเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่า ทองเขาเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เนี่ยที่ขึ้นอยู่ตามผิวเนี่ย ยาขัดแดงฝังแน่น พิมพ์เดียวกับปีศูนย์แปดเลยนะครับ พี่มงคลน่าจะปิดหมายเกี่ยวกับเลขแปดหกห้าอะไรไปเนี่ยแหละนะครับผมผมก็จำไม่ได้นะครับพอดีพระหลายองค์ ดูหน้านะครับเป็นไงครับ ทองวิ่งเต็มเป็นเม็ดๆเลยนะครับยาขัดแดงและเลื่อ ใบหูนะครับ เนี่ยทองเป็นเม็ดๆเลยนะครับที่สังคติ ทองคำสี่สิบเก้าบาทเน้นๆนะครับ <coughs> เงินอีกเก้ากิโล ยาแดงสวยๆนะครับ ทองเป็นประกายวิบวับมากเลยนะตรงนี้ เลย ไปกินที่หนึ่งเขามาเลยนะครับ ทองเยอะมาก ความจริงบัวรอบรุ่นนี้น่าจะเป็นแสนราคาเป็นแสนไปนานแล้วนะครับเนี่ย ยาแดงเดิมๆนะครับนี่รอยพิมพ์ประกบ จะต้องมีนะครับ ดูบัว ยาขัดแดงขัดได้ดีมาก โอ้ยทองเป็นลิ่มนะครับตรงนี้ทองเป็นลิ่ม ยิ่งส่องยิ่งมันนะครับด้านบนไม่มีปัญหานะครับ ด้านข้างโอเคแล้วเมื่อกี้ผมส่องคราวนี้พามาส่องด้านหลัง ตรงเศียรหลวงพ่อทวดตรงนี้จะบุ๋มทุกองค์นะครับเขาเป็นมาจากพิมพ์นะครับ ทุกองค์นะครับเป็นมาจากพิมพ์ รู้สึกว่าตรงนี้ทองคำจะค่อนข้างเยอะนะครับผมพาส่องเห็นไหมครับเนี่ย ทองก็ เต็มไปหมดเลย ยาขัดแดงเบาๆนะครับ นี่ผิวเดิมนี่มีคราบขาวๆขึ้น ไม่ปัดแต่งเช็ดล้างนะครับ โอ้โหตรงนี้ทองเป็น เน้นๆนะครับ ถ้าโดนมือเยอะเนี่ยพารุ่นนี้จะดำนะครับ เพราะเป็นนวโลหะเต็มสูตร ตรงนี้แพงก็จะรีวิวนานหน่อยให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันให้ชัด ของเขาดีนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น มีใบประกาศด้วยนะครับ คราวนี้มาดูกันที่ด้านล่าง หลวงพ่อทวด นี่โค้ดลายเซ็นอาจารย์นองนะครับ โค้ดกรรมการตอกไปข้างในนี้แดงแป๊ดเลยนะครับกระแสนาค ดูจำโค้ดให้ดีนะครับจำไม่ได้แคป แคปรูปภาพคำว่ากรรมการตรงนี้ไป หมายเลขสองหกห้าเป็นการตอกมือนะครับ โค้ดคำว่าหลวงพ่อทวดอันนี้ลิ่มที่ปิดนะครับ บรรจุผงเก้าเจ็ด โค้ดคำว่าวัดช้างให้แต่องค์นี้อาจารย์นองวัดไทรขาวนะครับใบประกาศผมให้ดูไปแล้วนี่โค้ดเถาะมหาพรหม สุดยอดท้ายหนึ่งรุ่นนะครับ ที่หนึ่ง ในใจคุณนะครับ งานโรงเรียนรายร้อยสามพรานเนี่ยเป็นงานใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับคนจะส่งพระเยอะที่สุดนะครับ ผมก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชึบ <coughs> นี่นะครับ พร้อมใบประกาศนียบัตร เนื้อพระเนี่ยดีจริงนะครับแล้วก็พิธีมีพิธีพราหมณ์นาคาเวทินตอนหล่อด้วยนะครับ จำนวนการสร้างน้อยเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ ที่หนึ่งนะครับองค์นี้ ก็องค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผม ผม เปิดราคานะครับองค์นี้นะครับบัวรอบกรรมการนะครับผม ที่หนึ่งนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับผม สนใจโทร ศูนย์เก้าแปดแปด นะครับ <coughs> ห้าสี่หนึ่งสามหกหก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม และรับรองว่า ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดหาพระ ที่เขาเรียกว่า ทั้งพิธีการปลุกเสกดี ทั้งมวลสารดี ที่เขาเรียกว่าดีนอกดีในเนี่ยนะครับ อยู่นะครับผม องค์นี้ผม บอกเลยนะครับว่าเป็นพระที่เหมาะสมและทรงคุณค่ามากๆนะครับ <coughs> เหมาะที่จะ แขวนบูชาเลยนะครับผม เจ็ดหมื่น บาทโทร ศูนย์เก้าแปดแปด นะครับ ห้าสี่หนึ่งสามหกหก เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับ ก็เชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ